วันนี้ใครที่ประสบปัญหาหลั่งเร็ว
หลังไว
โล่งปากอ่าว
อาวุธไม่พร้อมรบ
วันนี้นะคะเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำกันค่ะ นั่นก็คือนี่เลย Balance T Spray
Balance T Spray นะคะ ต้องบอกว่าเป็นสเปรย์ชะลอการหลั่งสำหรับคุณผู้ชายค่ะ และที่สำคัญไม่ใช่ยาชานะคะ
ใช่ค่ะ ใช้แล้วก็ไม่ระคายเคืองนะคะ เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากสารสกัดธรรมชาติค่ะ
และวิธีใช้ง่ายมากๆเลยนะ เพียงแค่ฉีดพ่นบริเวณน้องชาย ก่อนเริ่มกิจกรรมประมาณ 10 นาทีโดยที่ไม่ต้องล้างออกค่ะ ไม่ต้องนวดไม่ต้องถูเลย นี่ค่ะฉีดออกมานะคะ แห้งไวซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แค่ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ แค่นี้ค่ะก็ช่วยยืดเวลาการร่วมรักของเราให้ยาวนานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ยืดระยะเวลาความสุขคุณไปได้อีกทำให้คุณมีความสุขได้อย่างเต็มที่ค่ะ วันนี้หากสนใจสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ สินค้าดีๆแบบนี้พร้อมส่งตรงไปหาคุณที่บ้านค่ะ
กับ Balance T Spray มั่ว